สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ CarryPim แล้วนะคะ เรามีภารกิจที่ต้องทำกันก็คือ พาน้องแมวออกไปฉีดยาเป็นวัคซีนเข็มสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้คือเรามาถึงร้านหมอแล้วนะ ตอนนี้คือรอคิวฉีดวัคซีนอยู่ รอหมอเรียกนะคะ แล้วก็จะพาเจ้าสองแสบไปฉีดวัคซีนกันค่ะ ชั่งน้ำหนักเจ้าตัวแสบนะคะ ดูน้ำหนักนะคะ 4 โลทุกคน ตอนนี้ สองตัวก็คือคุณหมอฉีดยาเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาน้องไปซื้อของพวกของขนมของสำหรับสัตว์เลี้ยงอาจจะมีของเล่นขนมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเจ้าสองแสบนะคะทุกคน ตอนนี้ชาบูก็คือหงอยซึม วัคซีนไปแล้ว ตากลมโตแล้วก็พี่ฟู่หอพี่ฟู่มองไม่เห็นเลย แล้วสองตัวก็น่าจะมีอาการซึมเหมือนเข็มแรก เพราะว่าเข็มแรกน้องอะ ซึมไป2-3 วันเลยทุกคน แล้วเราก็แบบเฮ้ยแมวเราแพ้วัคซีนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนดูอาการวัคซีนที่หลังจากฉีดอะค่ะ หมอเขาก็จะให้ดูประมาณ10 นาที ก็ไม่มีอาการแพ้ ก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวมันน่าจะเป็นแบบปกติอะไรอย่างนี้ แล้วก็โรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ห้องเราด้วย ถ้าเกิดเราแพ้อะไรเงี้ยเราก็สามารถมาได้ ตอนนี้เราก็ ไปร้านขายขนมแมวกันนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงร้าน ขายของสำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ร้านใหญ่มากอยู่ตรงเกือบถึงบางแสนนะคะ ทรายเต้าหู้ เราอยากเปลี่ยนทรายตัวนี้ให้น้อง แล้วเราสั่งในเน็ตไปแล้ว ที่นี่ก็คือมีขายตัวนี้เลยแคตตี้ อยากลองมาก เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในร้านกันนะคะ เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่ากลัวเสียงดัง ไปกัน ดูนี่ทุกคน อันนี้คืออาหารแมวที่แบบ เห็นในเน็ตอะพวกแมวป่วยแมวอะไรอะร้านนี้คือมีหมด ทุกทรายคือมาลงอยู่ที่ร้านนี้หมดเลยนะคะ รู้ไหมนี่คืออะไร กัญชาแมว แต่เป็นแบบ อัดก้อนอะ นี่เราอยากซื้ออันนี้ให้ฟู่ เป็นของเล่นที่ครบจบในที่เดียว เลเซอร์ น่ารักอะ เฮ้ยทุกคนไม้อันนี้มันหรูหรามาก เหมาะสำหรับแมวเรา ต้องจัดแหละ ใส่ตะกร้าค่ะ ดู โอ้ยนี่มันสวรรค์ มีบรรดาชุดน้อยๆด้วยนะ ดูดิ นี่ รู้ไหมสิ่งที่เราหมายตาคืออะไร คือเราอะตั้งใจจะเปลี่ยนกระบะให้ฟูใช่ไหม เพราะว่ากระบะน้องเล็ก ดูตัวนี้สีเขียว 990 แต่คือ option ข้างในแบบว่า คือมันใหญ่มาก ตัวนี้ก็น่าสนใจ ตัวเนี้ยดูนี่ น่ารักมาก แล้วก็แบบบางอย่างอะ คือ ดูดีกว่าในเน็ตเยอะ ดูค่ะ นี่ ทุกคนดูนี่ อันนี้เป็นพวกเค้กสำหรับสัตว์ เป็นสำหรับสัตว์เลยนะ เราไม่รู้ว่าคนกินได้ไหม แต่เป็นเค้กที่ทำสำหรับพวกน้องหมาน้องแมวสามารถกินได้ มีบาล์มด้วย ไม่แพงด้วยนะ น่ารักอ่ะ อยากลองให้ชาบูกิน ชาบูจะได้ตัวใหญ่ๆ ดูดิ เค้กนี้น่ารักมาก ดู นี่โปรโมชั่น 6 แถม 1 ราคา 16 บาท ต้องเอาของแมว อ๋อ นี่ ตัวนี้คิตตี้ เพราะว่าน้องแมวเราเด็ก เฮ้ย ดูค่ะ วันนี้เราได้อะไรบ้าง เสร็จไปหลายกลุ่ม เดี๋ยวจะไปดูของเล่นเพิ่มนะคะ เอาค่ะ นี่คือ ของทั้งหมดที่เราไปซื้อมาให้แมวนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่จะมีแต่ อาหารเปียกทั้งนั้น เพราะว่าน้องอ่ะ หลังตั้งแต่ป่วยเมื่อเดือนเมษา ก็คือไม่ได้กินอะไรดีๆเลยนอกจากอาหารเม็ดแล้วพวกน้องก็คือ โดนยากันเยอะมาก นี่ดูไอ้ตัวนี้ นี่ น้องคนใหม่ของเรา อูฟูน่า เองค่ะ ติ๊งนึงโชว์กล้องหน่อยลูก ไหนทำหน้าสวย หน้าสวยหน่อย อ่ะ นอกจากอาหารแล้วก็จะมี ไม้ตกแมวของเล่นของโปรด ของเหล่าน้องแมวของเรานะคะ นี่เล่นโชว์หน่อยลูก เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เออ อ่ะชิ้นต่อไปก็คืออันนี้เป็นเลเซอร์แมวที่เราอยากได้มานาน นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน vlog ของเราวันนี้ก็จบไปเท่านี้ เราก็จะมาบอกลากัน กับน้องแมว บ๊ายบายกล้องสิลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ หนูโดนบังคับ บ๊ายบายค่ะ เอาไว้เราจะมาพาแมวไปเที่ยวอีกนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ